ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ
ช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับธนวันค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ปรับตัวปรับฐานลงมาต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ฟื้นตัว rebound ในช่วงเปิดตลาดแต่ว่าสุดท้ายแล้วพลิกลงไปปิดในแดนลบค่ะ เช่นเดียวกับเช้าในวันนี้นะคะ เปิดตลาดร่วงลงมาทันที สิบเอ็ด จุดนะคะ ล่าสุดค่ะ เซ็ต Index ลงมากองที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดแล้วนะคะ มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะตอนนี้ปาเข้าไปเกือบหมื่นล้านบาทแล้วนะคะ เราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนปรับพอร์ต พร้อมๆกันกับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และบริการการลงทุนของบล.โนมุระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนวันครับ
ค่ะ ตอนนี้ หนึ่งสี่สามหนึ่ง แล้วนะคะ เซ็ตยังคงลงต่อเนื่องเลยค่ะ คุณกรภัทรคะ จะต้องปรับพอร์ตยังไงดีคะ
ครับก็จริงๆตัวภาพตลาดโดยรวมนะครับผมคิดว่าการปรับฐานลงมานะครับที่ระดับดังกล่าวเนี่ย ถ้าเราดูตัว พี อี ของเซ็ตนะครับของฐานกำไรในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ต่ำกว่าระดับค่าเฉลี่ยยาวที่ สิบห้าจุดหนึ่ง เท่าเนี่ยลงมาที่ สิบสามจุดแปด เท่าละนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นจุดที่ผมคิดว่าในเชิงพื้นฐานเองเนี่ย มันน่าสนใจสำหรับการซื้อเพื่อการลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับแล้วก็ระดับพอร์ตของการลงทุนที่ระดับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างเหมาะสมแหละนะครับสำหรับการ ถือหุ้นเพื่อการลงทุนนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ตลาดยังค่อนข้างผันผวนนะครับก็รอดูสถานการณ์นิดนึงนะครับก่อนที่เราจะมีการปรับเปลี่ยนน้ำหนักการลงทุนเพิ่มเติมนะครับซึ่งโดยรวมแล้วผมคิดว่าเรามีโอกาสที่ปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนขึ้นมากกว่านะครับเพียงแต่ว่ารอนะครับพิจารณาในเรื่องจุดของการเข้าซื้อเพิ่มเติมนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับโดยหลักๆเนี่ยนะครับตัวที่เป็นปัจจัยกดดันในเรื่องตัวดัชนีเนี่ยนะครับยังเป็นเรื่องตัวสถานการณ์ของตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับที่มันแข็งค่าค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะตัว ดอลลาร์ index เนี่ยนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมาในอัตราเร่งนะครับขึ้นมาที่บริเวณ เก้าสิบเจ็ดจุดหก จุดในปัจจุบันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่แข็งค่าเร็วนะครับทำให้เกิดจิตวิทยาลบในเรื่องตัวทิศทางการเคลื่อนย้ายเงินทุนนะครับของตัวเอเชียนะครับที่หลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะมีการ move กลับไปในฝั่ง develop market หรือเปล่านะครับซึ่งจริงแล้วตรงนี้เองต้องบอกว่าในแง่ตัวดอลลาร์ที่แข็งค่าเร็วเนี่ยนะครับมันอาจจะบ่งชี้ได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดจากความกังวลในเรื่องตัวการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือไม่นะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยมันดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วในช่วงนี้ก็คือเรื่องตัวสถานการณ์ของการเดินหน้า Brexit ของตัวอังกฤษนะครับหลังจากตัวนายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยนะครับประกาศแผนเดินหน้า Brexit เร็วขึ้นนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวค่าเงินปอนด์นะครับอ่อนค่ารวดเร็วนะครับเช่นเดียวกับตัวค่าเงินยูโร ก็มีภาพเดียวกันนะครับซึ่งสองส่วนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูในส่วนของตัวตะกร้าเงินของตัว dollar index เนี่ยนะครับสัดส่วนมันค่อนข้างสูงนะครับประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเงินของสองสกุลนี้ที่อ่อนค่าเนี่ยครับในเชิงเปรียบเทียบดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ที่หลายคนมองว่าดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นนะครับทำให้ต้องเงินต้องไหลออกจากตัวเอเชียเนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถ imply ไปตรงนั้นได้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าการประเมินเนี่ยคงค่อยดูมากกว่านะครับถ้าเราดูทิศทางการขยายเงินทุนในเอเชียประกอบด้วยในช่วงหนึ่งสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นสัญญาณการไหลกลับของเงินที่มีนัยสำคัญอะไรนะครับตัว
ค่ะ
foreign ยังมีการสลับซื้อขายเป็นรายตลาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าตัวตลาดเองเนี่ยครับ ยังมีโอกาสที่จะเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาระยะสั้นได้นะครับก็เดี๋ยวต้องจับตาดูนะครับในกรอบแนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดก่อนนะครับส่วนตัวแนวต้านของวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กับ หนึ่งสี่หกสอง นะครับยังให้น้ำหนักนะครับเป็นภาพของการปรับฐานลงมาในช่วงต้นนะครับแล้วก็น่าจะมีสัญญาณการดีดตัวขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ความเสี่ยงที่จะหลุดโลเดิมที่ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ มีความเป็นไปได้ไหมคะในรอบนี้
เอ่อจริงๆถามว่ามีโอกาสไหมนะครับก็มีโอกาสที่จะไปแตะเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดลงไป test ตรงนั้นเนี่ยนะครับเอ่อผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยเป็นภาพของการ panic sell ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะในแง่จิตวิทยาของตัวภาพเชิงเทคนิคเองเนี่ยกลายเป็นว่ามันเอื้อนะครับให้เกิดแรงขายตามออกมาอีกนะครับซึ่งถ้าหลุดตรง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยดัชนีอาจจะมีฐานนะครับถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ตามในกรณีฐานนะครับมุมมองกลยุทธ์ไตรมาสสี่ของเราเนี่ยเราให้แนวรับของไตรมาสสี่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดนะครับแล้วก็กรอบด้านบนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดครับ
ค่ะ valuation ถ้าสมมุติว่าหลุด หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ไปถือว่าอยู่ในระดับที่ถูกไหมคะ น่าเข้าซื้อไหมคะ
จริงๆคือยิ่งลงมาเนี่ยมันก็คือเป็นระดับในเชิงพื้นฐานที่ยิ่งจูงใจมากขึ้นครับแล้วก็อย่างที่เราเคยประเมินไปในบทวิเคราะห์กลยุทธ์ไตรมาสสี่นะครับว่า แนวรับกรณีฐานก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเคสที่มันเป็น worst case จริงๆนะครับดัชนีมีภาพของการ panic sell ออกมาเนี่ยนะครับฐานรับที่ผมคิดว่าจะเป็นจุด strong buy ของการลงทุนจริงๆเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะครับก็คือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง จุดนะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเท่ากับค่า equity risk premium ของไทยนะครับโดยเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีนะครับซึ่งจุดนั้นผมคิดว่าเป็นจุดที่นักลงทุนควรจะต้องเพิ่มหนักการลงทุนนะครับขึ้นมานะครับให้สูงขึ้น
เท่าไหร่นะคะ จุดเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันสามร้อยสี่ จุดครับ
โอ้โห ลงไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ ค่ะ
ครับคือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ผมคิดว่าถ้ามันเป็น
ค่ะ
panic แรงๆจริงๆตรงนั้นจะเป็นจุดที่รองรับความเสี่ยงได้แล้วก็เป็นจุดที่ถ้าเกิดเกิดขึ้นผมจะเพิ่มหนักการลงทุนขึ้นมานะครับเป็น
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ดัชนีถูกนะครับเป็นลักษณะการทยอยซื้อได้แต่ว่าในแง่กลยุทธ์เองเนี่ยนะครับยังต้องดูสถานการณ์ประกอบด้วยครับผม
ค่ะ ถ้างั้นขอหุ้นเด่นที่รอซื้อได้ด้วยค่ะ
ก็จะมีหุ้นที่เราแนะนำก็ยังเป็นตัว ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอส ซี นะครับเป็นหุ้นหลักที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินนะคะ ก็ให้แนวรับกันไว้ค่ะ เราดูที่ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ เป็นโลเดิมนะคะ จะหลุดไม่หลุดก็ต้องตามกันต่อค่ะ แต่ในแง่ของ valuation ก็ถือว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ จากกำไรบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ในฝั่งของพื้นฐานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเองโอกาสที่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไปแล้วเกิดแพนิค ถ้าเกิดลงไป หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆ เป็นจังหวะของการซื้อค่ะมาที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันหน่อยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝั่งสหรัฐปิดในแดนลบนะคะ ดาวโจนส์ลงมาถึง สองร้อย จุดค่ะ ในขณะที่ยุโรปก็ปิดในแดนลบเช่นกันค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ การระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ในปีนี้นะคะ ทางคุณเกษรามันชุศรีผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกนะคะว่าพลาดเป้าไปค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่ามีบริษัทที่มี Market Cap ขนาดใหญ่อย่างโอสถสภาแล้วก็บสกเนี่ยมีการเลื่อนเข้าจดทะเบียนในเซ็ตนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะจดปีนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าขอเลื่อนหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้ Market Cap เนี่ยหายไปกว่าแสนล้านค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัวเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาทในปีนี้ไม่ถึงเป้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูในตลาดรวมตลาดรองนะคะ เราจะเห็นการเติบโตของบริษัทจดทะเบียนถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการเพิ่มทุนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการระดมทุนที่คึกคักมากๆนะคะ สูงที่สุดในรอบ สองถึงสาม ปีค่ะ เพราะว่า เก้า เดือนที่ผ่านมามีบริษัทจดทะเบียน มีการเพิ่มทุนถึง หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท โตถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่อยู่เพียงแค่ แปดหมื่น ล้านบาทนะคะ สาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่าตอนนี้หลายธุรกิจเริ่มที่จะเติบโตนะคะ ก็เลยทำให้มีการขยายตัวมากขึ้น มีการลงทุนมากขึ้น หลายบริษัทก็รู้จักการนำเครื่องมือทางการเงินเข้ามาช่วยในการระดมทุนเพื่อต่อยอดธุรกิจ และเพื่อนำเงินทุนที่ได้นั้นไปลงทุนต่อเนื่องให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่มาอัปเดตให้ฟังกันส่วน เก้า เดือนแรกสำหรับการระดมทุน ไอ พี โอ มีเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของปีแล้วไตรมาสที่สี่นะคะ ยังคงเหลืออีกประมาณ สอง เดือนกว่าก็ยังมีหุ้นน้องใหม่ที่รอตบเท้าเข้ามาเทรดในทั้งตลาดหลักทรัพย์เซ็ตแล้วก็ เอ็ม เอ ไอ แต่ว่าทั้งปีโดยรวมยังไงก็ถือว่าน้อยค่ะ ก็ต้องไปลุ้นกันต่อในปีหน้านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ